แนวใดเดี๋ยวนี้ เช้าแต่เช้าแท้ <laughs> ลุงจ้อยเอาขึ้นมาให้เบิ่งให้บ่
โดย
ติดบ่ได้บ่ เอ้า เอ้า
ขาข่อย
เอ้า หักตื่มแล้ว <laughs> ขาหักตื่มแล้วบัดนี้
โอ้ ลูกกันหน้าตื่น
เฮ้ยลูก เบิ่งว่าเบิ่งพ่อบ่ เอ้ย หากะตื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังป้อนข้าวป้อนน้ำ
มันบ่พอบ่
เป็นหยัง มันก็ยังมีอยู่เด้
มันบ่ดูด
จักตัดหญ้าลุงจ้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดหญ้าตัดข้าวนำแน่หั้นแหละ คือจังว่าเอาขึ้นมาให้เบิ่งว่ามันติดบ่ได้เพิ่นว่า เราจะไปตัดหญ้าบ่ โอ้
โอ้ เทียนบ่วะ
เรียบร้อย <laughs> อ่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อเนาะ สบายดีตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่เฮือนกับน้องอินเตอร์กับพ่อมื้อนี้เนาะ กินข้าวอิ่มแล้วบ่ลูก เด้อ
นี่แหละ หากะตื่น
เฮ้ย หากะตื่น กำลังตื่นนอนปะลุงอะเนาะ กำลังต้มข้าวให้เพิ่น แต่เช้าๆ พุ้นน่ะ ต้มข้าวใส่หมูสับ เฮ้ยลูก ว้าว อ่ะ อ่ะ มา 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 อ้าปาก อ้าปากกว้าง โอ้โห ติดจมูก ติดจมูกลูก มานั่งเบิ่งพ่อซ่อมอันนี้บ่ ซ่อมจักรบ่ลูก ใช่ๆ ลุงจ้อยไปใส่ได้กินนี่ คือได้ยินเสียงอยู่ มานั่งเบิ่งพ่อเด้อ นั่งเบิ่งพ่อเด้อ ลูกสาวก็นั่งตะเมื่อมอยู่อะ ระวังตกอันหน้าคุบลงขี้ดินอีกได้นี่ รถเข็นตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นล้มตอนนั้นเนาะ ปากแตกไป <laughs> มันหลุด ล็อกมัน ล็อกมันหลุดออก
เอาอยู่
ตกไปลูก นั่งดีๆ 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 นั่งเบิ่งพ่อซ่อมนะ สิไปได้ผู้ อยากไปได้ผู้ ไปได้ผู้ เอ๊ะ เอ๊ะ เด้อ ทูจ้าเด้อลูก ทูจ้าเด้อ ทู หันหน้ามาได้กูว่าผู้สาวน้อยนี่ เด้ย น่ะมันหลุดล็อกอยู่หา ตุ้ยยังหันได้หาได้ นั่งดีๆ ลูก จะได้อยู่บ่
ดุมัน เอ้ย บ่ได้
ซ่อมเป็นแท้ ลุงจ่อยยังซ่อมบ่เป็น เจ้าคือสิเก่งแท้
มาโต ก็ซ่อมเป็นแต่อายุ 13 14 ปีพุ้นเด้
ช่างเก่าได้นี่ติ
แม่น ช่างนี่
<laughs> ช่างม้างนะ
พอได้อยู่ เมื่อก่อนเฮือนเป็นซ่อมแปลง เฮ็ดซ่อมแปลงให้มันนะ
ไปเฮ็ดจั่งใดมาคือจั่งว่าแข้งผิดหลุดโบกเมื่อคืนนี่
ย่างมาแต่ลุ่มเด้ ย่างออกมาแต่วัดนะ
เฮ้ยเนาะ บ่ได้เบิ่งที่เบิ่งทางเนาะลูก เจ็บแฮงบ่บัดนี้
เอ็นไข่
แข้ง ข้อแข้งพี่น้องเนาะ ข้อแข้งพลิกล็อก หลุดโบก <laughs> หัวเจ็บโอยๆ แต่เช้าพุ้น ลูกสาวก็ให้กำลังใจอยู่ หากินยาแก้ปวดได้กินได้บ่
คือบ่มีไฟ
เออ เธอต้องจ่อยบ่
มันเป็นอะไรลงมันดับอะ อาการมัน
ตัดไป บาดเดียวเลย
ตัดไปบาดเดียวเลยเหรอ
นี่คือบ่มีไฟ
เอาให้พ่อซบก่อน เอามา มาป้อนข้าวมา มา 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 มาลูกมา ไก่ฮ้องอะ ไก่ฮ้องยังนะ หั่น ไก่อยากไข่ด้วยนะ ไก่อยากไข่ด้วยนะ เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ดู บ่ต้องเดี๋ยวเบิ่งมัน ต้มนะฮะ มา เอามา มา มาลูกอ่ะ เด้อ เด้อ เอาลูกอ่ะ เอา อ้าปากกะเลียแต่มันเข้าเบิด
กินแบบสุภาพบ่ลูก
แบบสุภาพ เฮ้ย ไงชอบมึงนะเฮ้ย แม่มเอ้ย แม่มเอ้ย เอาลูกอ่ะ เอาไว้ อ้ำ อ้ำ อ้าปากกว้าง เร็ว อ้ำ โอ้โห บ่วงอันหนึ่งกับป้าไปเฮือนป้าพุ้น นี่บ่วงน้อย อ้ำ มัม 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 มัมหลายๆ เด้อลูกเด้อ ใหญ่ไวๆ เด้อ ใหญ่ไปเฮ็ดงานนำพ่อเด้อ โอเคบ่ ถ่ายคลิปนำพ่อเด้อ แน่ถึกมือนำแน่ ชิดเนาะ หน่อยข้างอยู่เว้ย สาวน้อยเอ้ย นั่งกินข้าว เด้อ ยังบ่ได้บ่ ยัง ยัง มันเป็นนำหยัง
โอ้ มีไฟออกเลยเนี่ย
หัวเทียนบ่
โอ้ หัวเทียนใหม่
ลงเบิ่งซะ
ไฟในนี่แบบนี้นี่ เอาไฟจากขั้วอันนี้มาเลยนี่ เสียบตอกหัวเทียนเข้านี่ลงได้
ซื้อหัวเทียนมาใส่ใหม่เบิ่ง ยังเด้อ ขาดตอนเนาะ มา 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 ป้อนข้าวเพิ่นก่อนซะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งมาต่อคลิปให้ป้าลุงเบิ่งเด้อจ้ะ ไปเด้อ บ่มีขากล้องเนาะ สิตั้งกล้องไว้ก็ได้
ชื่อขึ้นใหม่กัน
มันสิได้บ่นี่
ได้แล้วบ่
ได้เลย ฮะ เดี๋ยวสิได้แล้ว เบิ่งก่อน
ซื้อหัวเทียนมาใส่บ่กี้นี่
เจ้าก็ยังหันมายังแข็งทันได้
ฮะ
เจ้า
<laughs> เพิ่นมั่นใจวะ
ทำประกันได้
โอ้
ทำประกันอยู่เว้ย
ซื้อหัวเทียนมาใส่ใหม่หน่อยนะ เทียนบอดบ่
โอ้ ชื่อใส่ไม่
โอ้
ชื่อใส่ได้นี่นะ
ช่วงหนึ่ง ช่วงดำนานั่น ใส่กับลุงใหญ่นั่น หัวเทียนบอดนะ ซื้อมาถมที่
โอ้ ควัน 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 โอ้ ควันกุ๊กกุ๊กกุ๊ก ไปลูก ยับไปลูก อึ๊บ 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 โอ้ ลูกก็มัก <laughs> ลูกก็มักคู่ มันควันได้ลูก อุ้ย เฮ้ย อุ้ย เอ้ย หัวเอฟ เบิ่งบ่ เบิ่งพ่อบ่ หึ ย่าได้บ่กินข้าวนะ หึ พ่อ
โอเค
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
มันเป็นนำหยัง หัวเทียนมันบ่
เทียนบอด
ไปตัดหญ้าบัดนี้เนาะลูกเนาะ เอาไปตัดหญ้าอันนี้นะ โอ้
หัวเทียนบ่บอด
ใช่ โอ้ยเนาะ ยังถังน้ำมันแตกบ่กี้นี่
มันเหี่ย บ่มันเหี่ย
เอ้ย แล้วแล้วก็เป็นบ่แล้ว
เลยเกี่ยวกับเช็ด
วางไว้นั่นเถอะเนาะ
ลองอีกครับ
วางไว้เม่นโพดมันก็ตกแต่ว่า เออ วางหั่นได้แต่แล้วก็เอาเมือ ย่างไปหันจ้วยเขาซะ <laughs> เอ้า อยากแล้วบ่ลูก กินข้าวกินน้ำเนาะบัดนี้เนาะ น้ำเนาะ <laughs> กินข้าวเรียบร้อยแล้วป้าลุงเอ้ย อิ่มบ่ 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 อ่ะ ทุ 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 แนมนำพ่อ ทุ เอ้ย ทุก็บ่ทุอันนี้ ทุก็บ่จุอันนี้ เอ้ย ซ่างเด้ ซ่างแฝดเด้
ไปบ่ เมือบ้านนำพ่อบ่ เมือหาย่าจังไป
เมือหยังแค่ลูก
เมือบ่
เมือบ้านบ่
แม่น
เมือไปจัง
เดือนหนึ่งก็บ่มาหาย่าแล้วว่ะ มาคิดฮอดได้ลูก โอ้
ยังบ่เมือเนาะ เมือยังทันได้ฮอดเดือนซ้ำหั่นน่ะเมือตอนเจ้าบ่อยู่ก็เมือ
พอเปื้อนมืออยู่
เมือไปซ่าง น้องสอนมาหา ปะสิเมือเนาะลูก
ซักผ้าก่อน ซักตามสิบ่แห้งไง
ไปหาขอซักนำแม่น้องเชอ หากมันบ่แดด แกมันแดดสิไปหาขอซักนำเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
หาตู้ก่อนจ้ะ ได้ เอาตู้บ่ให้จับ บ่จับก็บ่จับอ่ะ
ตกนะหั่นเด้อ ตกเด้อ เออ อยากลงนะ อยากลงนะ
เบิ่งพ่อไปล้างมือก่อนจ้ะ
ไป ไป โอ้ย ตะกี้เพิ่นล้างอะไรจังมาไกลลูกหั่นเนาะลูกเนาะ เอา อยากลงละ อยากลงละ นี่ก็มันบุญเรา มันบุญเราวะ บุญเราวะ บุญเราวะ หันหน้ามาเด้อ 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 เด้อ เด้อคนสวย อยากลงละ มา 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 แม่เอาลงมา มา พาไปกินน้ำไปเถอะปะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดผ้ามาอีก บัดนี้ก็พ่อก็เมือปะแล้ว <laughs> พ่อเมือปะแล้วนะลูก ล้มนะ เฮ้ย นั่งลง นั่งลง นั่งเล่นของเล่นจ้ะ เล่นตะกร้าจ้ะ หาไว้ ตะกร้าคู่ใจจ้ะ ไป นั่งลง สิไปไสเดี๋ยวนี้ฮะ โอ้ พ่อเมือปะแล้วลูก พ่อเมือปะแล้ว โอ้ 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 พ่อเมือซักเครื่องสะดุ เอาเครื่องมาซักเนาะ มาซักไกลจ้ะพี่น้องเอ้ย ไปซักผ้าก็ได้ <laughs> ซักอยู่บ้านเพิ่นพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ขออาศัยนำแม่เพิ่นก่อน แล้วแม่ โอ้ เตอ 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 ลงลูกละ เนี่ยมันยังครบนี่ฮะ แดงแท้นี่ อู้ย มันยังนี่ ยังครบนี่ฮะ มดบ่ ยุงบ่ ยุงหลายแท้ มาแม่ทาบัดให้มาลูกมา เอา ซอกหาหยังเด้ <laughs> ตะกร้าโดเรมอนเนี่ย ตะกร้าโดเรมอนนะ หยังก็มีนะ หุ่นกล้องคอเลยลูก <laughs> <laughs> คล้องคอเบิ่ง ไปบ่ลงเฮือนป้าปะ ลงไปเล่นนำป้าปะ จุกเจ้านี่บ่ได้ปัญหาได้นี่ บ่ได้ล้างให้นะ ลงไปเฮือนป้าเนาะ เดี๋ยวแม่ไปชวนเอื้อยครีมไปห้องนอกก่อน ไปซ่อมโทรศัพท์ก่อนพี่น้องเนาะ โทรศัพท์ตาย ซ่อมมาแล้วเทื่อหนึ่งกะสากแบตบ่เข้าบัดนี้ เลยเปิดเครื่องบ่ขึ้นเลย อันนี้ก็อีกเครื่องหนึ่งเนาะ ทางแม่น้องเชอเพิ่นซื้อให้แต่โดนได้แหละ อันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เครื่องของสาวนางใช้ประจำ รถสากแบตบ่เข้า ช่วงดำนานั่นถือลงไปดำนานำ รถฝนตกถืกรถน้ำเข้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซ่อมแล้วเทื่อหนึ่ง ใช้ได้แล้ว ผัดว่ามาแล้วผัดสากแบตบ่เข้า แล้วเลย ลูกไปอยู่นำป้าถ่าเด้อลูกเด้อ เด้อ อยู่นำป้าถ่าเด้อ ทางพ่อเพิ่นก็เมือแล้วเนาะ มาซักผ้าซักแพรเพิ่น ไปลูกปะ ปะ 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 เตรียมตัวลงไปเฮือนป้าปะ จริงๆ แน่ๆ ช่างเด้ ไปพี่น้อง เตรียมตัวลงเฮือนป้านี่เนาะ ไปลูก เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว อยู่นำป้าถ่าเด้อ แม่ไปซ่อมโทรศัพท์ก่อนเด้อ เพิ่นไปชวนเอื้อยครีมก่อนเนาะ ปิดตู้เฮือนเรียบร้อยแล้ว ไป ไปกันเลย ปิดตู้เฮือนเรียบร้อยแล้ว ปิดแจบอยู่บ่เนาะ จักหน่อยก็มาดอก ไป ดู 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 หอมแก้มแม่มา เหม็นไหม เหม็นตุ้ยๆ เด้ เหม็นตุ้ยๆ เด้ เฮือนป้าได้ลูก มาอยู่นำป้าถ่าได้จ้าเด้อลูกเด้อ อย่าไห้เด้อ โอเค โอเค แหม่มเอ้ย เอาแหม่มเอิ้นป้าเด้อ เอิ้นป้าเด้อ ป้าเตอร์มาแล้วบ่ เอิ้นน่ะ ป้าเตอร์มาแล้วบ่ ป้าเตอร์มาแต่ส่งไอ้ต้าแต่โรงเรียนน่ะบ่เนาะ เฮ้ อึบ ข้ามบ่ได้บัดนี้ ข้ามบ่ได้บัดนี้ ได้เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง ข้ามฮั้วก็ได้ป้าลุงเด้อ <laughs> ข้ามฮั้ววัดพี่น้องเอ้ย อ่ะ หัวไผ หัวใส่ไผ ป้าก็ยังบ่ได้เห็นอยู่ ฮะ หัวใส่ไผ เอิ้นป้าเด้อ เอิ้นป้าเด้อ ป้า ข้อยมาแล้วจ้ะ ป้าเอ้ย ข้อยมาเล่นนำแล้วจ้ะ ข้อยมาเยี่ยมเจ้า ข้างหน้าเด้ ข้างหน้าเด้ เฮ็ดอันนั้นลูก หึ ดีใจแท้บ่ ดีใจแท้ลงมาเล่นนำป้านะ หึ เอิ้นเนาะ เอิ้นเนาะ แดดก็บ่มีเนาะ อันนี้ยังมาหาซักผ้าเซ้ย บ่าวเผิ้งเพิ่น ฝนสิตกห้ามเพิ่นเนาะลูกเนาะ เฮ้ย เอื้อยครีมอยู่เฮือนบ่ เชิญเอื้อยครีมไปนำก่อนนะ เอิ้น เอิ้นป้าเด้อ ป้า ป้า <laughs> ถ้ามันได้เห็นแน่ ถ้ามันถ้าได้เห็นแน่นะ ได้ยินแต่เสียงแล้วก็พวกเนี้ยเป็นหนานะ โอ้ย ไปไป แม่ป้าแล้วตำยังปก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 อยู่นะ ฮึบ ตำยังใช่ลูก แกงไหม้บ่จ้ะ โอ้ ได้ยินเสียงตำปกปกกันเนาะ ก็ลงมาแล้วนะเบิ่งเนาะ ใช่ใช่ใช่ ไปเบิ่งป้า เบิ่งป้า ไปเบิ่งเบิ่ง เฮ้ย เฮ็ดหยังเด้ ใช่ลูก มายังอันน่ะ มายังอันน่ะลุง ใช่ลูก
หัวยิ้ม
เฮ็ดหยังน่ะ
ขี้ดื้อ
โอ้ คักคักคักอยู่เลย ลงไปอยู่นี่เด้อ ลุงมาเฮ็ดคอกให้เจ้าแล้วลูก
หัวเอ็มนะว่า
ลุงมาเฮ็ดคอกให้เจ้าแล้วลูก ยังอันนี้คอกยังอันนี้ โอ้ย เอามาอีกแล้ว ให้หมาสวบอีกแล้ว
ให้แต่ได้ว่าอยู่กะติ
กระต่ายบ่
หนู
หนู คือหนูคือเป็นนั่นนี่
หนู
หนูมีหาง
บ่ ซื้อมาบ่
หนูต่างประเทศแล้ว
ซื้อตัวเท่าไหร่
สองตัวนี้ 150,000
เบิดสองตัวนะ
คู่
อุ้ย เลี้ยงหนูเลี้ยงหยังหน่อยก็กินข้าวเบิดอีกแล้วนี่ <laughs> เอาหอยเชอรี่มาแต่ปีที่แล้วก็หอยกินข้าวเบิด
เพิ่นเว้าเชื่อติ
นี่แหละ ลุงนี่แหละเอามานี่
นี่ก็หนูใหญ่
ตัวการเนาะลูก
หันมา
เฮ้ย เฮ้ย ย่านเด้อเนี่ยเพิ่นส่องนะ
หลานย่านจ้ะ
อ่ะ ไปบ่
อ่ะ
เอาบ่
เอาไหมล่ะ
อุ้ย เอฟ
ย่าน ย่าน
เฮ้ย เฮ้ย เห็นลูก เฮ้ย เฮ้ย ข้างในหมาเพิ่นสิสวบเนาะลูก
ย่าน
นั่งตาม
ได้ยินเสียงตำได้เลยจังลงมานี่เนาะลูก
มาละ ไม่ ไม่ ไปดิ
มานั่ง ดี ไปหาหน่อไม้
อ้าว เอามาแต่เฮือน
เออ
หน่อไม้ไล่เด้อ อยากกิน อยากกินแกงว่ะ
ไม้ไล่บ่
ไม้ไล่
ใส่ไปเตยยังบ่มาบ่ใช่
โอ้ย เราไปดำนา
ไปดำนา
ไปดำนาแม่อ่อน
อ้าว นึกว่าท่านได้มาแต่ส่งน้อยๆ บางเทื่อนะ
เรามาเลย เราไปรถจักร เราบ่ได้ไปนำนั่น แม่น้ำเชื่อเพิ่นไปเยี่ยมพ่อแขกเลย เราบ่ได้ไปนำ เอารถจักรไป รถมาไปดำนา ไปดำนาก่อนพุ่นน่ะ
ซอยอันป้าอันที่มาซอยเฮานะบ่
ใส่แล้วได้บ่
เออ เนาะ เรามาซอยหลายมื้อเติบได้พี่น้องเนาะ
ใส่แล้วเด้
แล้วครึ่งหนึ่งเรามาซอยก็ได้
เจ้าคือบ่ไปจ้ะล่ะ ไปดำนานำบ่าวโสนแม่
ไปบ่ ไปบ่ ดำนานำบ่าวโสน
ดำนานำบ่าวโสนไหม
ไปบ่ลูก
เอ้า
เด้อเด้อเด้อ อยากเบิ่งกระต่ายนะ ม่วนกระต่ายแล้วหนู อยากเบิ่งหนูลุงนะ ย่านซะลูก
ไว้ น้องจี๊ดจี๊ดจี๊ดอยู่น่ะ
ย่านซะลูก
มาตำข้าวเบือจักหน่อย กะสิแกงก่อน จังสิโทรมาว่ะ
เอ้า ข่อยว่าสิลงมาหาชวนเอื้อยคิมไปหาซ่อมโทรศัพท์อีกก่อนข่อยว่า
เอ้า เป็นหยังอีก
เอ้า อันซ่อมมาโดดมันสากแบตบ่เข้านะ ลืมทดลองเบิ่งก่อนออกมาจากฮ้านกันเนาะ
บ่ได้ไปสายสากแบตหลายอันเบิ่งบ่
ลองเบิ่งหลายสายแล้ว
ฮ้านนี้เด้ ฮ้านจีนบ้านเฮา
ซ่อม ลาวรับซ่อมบ่
เอ้า ลาวเฮ็ดอยู่เนาะ
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดโทรศัพท์เนาะ
เกี่ยวกับแบตแม่นบ่
แบต สากแบตบ่เข้าได้
สากแบตบ่เข้า
เฮ็ดอยู่
ถามเบิ่ง
ย่านว่าไปฮ้านเขา เขารับผิดชอบให้บ่
อุ้ย ไปแต่เหิงจีแต่
เอ้า ว่าเฮาอันมาซ่อมโทรศัพท์ร้านเจ้ามื้อนั้น เมือสากแบตบ่เข้าว่าสิ
ย่านเขาแต่ว่าเจ้าเมือเหิงแนวหยังสินะ มาแต่เหิงแน่เนาะ
เสียหายเท่าใดก็ให้เขาเนาะลูก ให้เขาเบิ่งให้
ดราม่าแหละ เขาเดียวไปโลดยังว่าไผ
แน่จังว่า
ยันว่าเขาก็เบิดกำหนด
เฮาก็บ่ได้มาเนาะ ค่าดำนาวะ
เขาเข้าใจ เขาเข้าใจเฮาไคนี่เนาะ
ค่าดำไฮ่ดำนาเราบ่ได้มานะลูกนะ
เออ แต่ดำนาอยู่ ข่อยก็สิอนุโลมให้ไคนี่เนาะนะ
ไปคิดไปไสซะ
ได้คืนอยู่ทางไหน
คิดว่าสิไปกับอันพ่อจุก แล้วเพิ่นว่าเพิ่นเมือบ้านเมือซักผ้าเพิ่น
แต่
เมือซะบะ
เนาะ เอาล่ะ
ผ้าลมฝนสิตกแล้วเมือซักผ้าเนาะลูก
แน่น่ะ ขนาดฝนตกเลย
ครับ บ่ได้มีหยังฝากเพิ่น มีหมากนาวแล้วเพิ่นปิดมาฝากแม่เพิ่น นาวก็ดกดกเด้ บ่ได้ปิดลงมาซ้ำ มันยังมีอยู่บ่
ไอ้เตอร์ อันแม่นะบอกอยู่เช้านี่ ตอนมื้อเอาอันว่า เอาโทรศัพท์เมือให้น้าเผิ้งเบิ่งให้แน่เพิ่นน่ะได้ ปิดลงมาให้เด้อ สิเอาไปให้ป้านั่นน่ะ ว่าสิ บ่ได้ปิดดอก คือบ่ปิด คือบ่เห็น
โอ้ มีแต่หน่วยใหญ่แล้วปิดให้เพิ่นเช้านี่นะ ถุงหูหนึ่ง เมือให้ลาวแบ่งกับป้าลุงเด้อว่ะ
ปิดตู้เย็นไว้
ย่านกินนำบ่ทันได้ เฮาก็บ่ได้ตำไปเลยบะ ยังดกอยู่ดอก ได้สิกิน
อยู่เฝ้าเฮือนไผในน้อง
ใหญ่ๆ
เนาะ
ย่านคนเอาติ
ย่านคนเอา
แต่เราบ่มีไผอยู่เฮือนดอกช่วงนี้
โอ้ย เอาเทื่อคนแบบว่ามาแต่ไฮ่แต่นานะ เฮาก็บ่แม่นว่าคนอยู่เฮือนดอก มา
แบ่งกันกินเนาะลูก
สินะ
แบ่งกันกิน วานนี้ก็โซเฟียได้มา
อันมาสากโคไม่ใช่
เออ เพิ่นมาปิดเอาหมากนาวหั่น เอาหมากหุ่งมาแลกเด้อว่า บอกเพิ่น โอ้ หมากหุ่งนาเฮาหลายๆ เออ นั่นแหละว่า เอามาแลกกันว่า
หุ่งนาเพิ่นมี
เฮ้ย
จังได๋
ยังได้ เอิ้นคิมมา เอิ้นคิมมาเล่นไป คิมเอ้ย มาเล่นไป คิมเอ้ย
น้อยทางฮ้านเพิ่นจะ
เออ เห็นแล้วนอนอยู่พุ้นเด้อกินนี่ เอาซะพี่น้องเอ้ย ถ้ากินแกงหน่อไม้นำป้าก่อน ซะจัง
แกงหน่อไม้ก่อนจัง
ไปเบิ่ง โดย
อยู่ตลาดพุ้น
ตลาดพุ้นแหละ
อ๋อ
พาไปสอบมื้อนั้น มันอยู่พุ้นมื้อวะ ไปซั่นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อค่ะ
บาย
บายดู
ไปก่อนเด้อ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เออ บ๊ายบาย เออ เออ ไปเบิดพวง ไปเบิดตนเบิดโต ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อ
สบายดี
โอ้ย